สวัสดีค่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะ อันนี้เป็น문법ตัวที่2นะคะ ของบทที่ 12 เนาะ วันนี้คุณครูทำให้2문법เลยนะคะ ก็문법 동사 게 되다นะคะ 문법นี้แปลว่า กลายเป็นจุดๆๆกลายเป็นได้จุดๆๆหรือได้จุดๆๆนั่นเองนะคะ ซึ่ง외부의 영향으로 어떤 결과가 생기거나 ก็คือว่าจากอิทธิพลนะคะ ภายนอกนะคะ ทำให้เกิดผล หรือ 상황 상태이 변하는 것을 나타낸다 ทำให้เกิดผลหรือสถานการณ์ ที่เปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือ 문법ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้นะคะ วิธีการใช้ก็ไม่ยากค่ะ เรานะคะเอาคำกริยานะคะ พอเราตัดดาทิ้งไปแล้วเติม k เทดาได้เลยนะคะ ใช้กับคำกริยาค่ะ เท่านั้นเนาะ ดังนั้นไม่ว่าจะมีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดเราเติม k เทดาแล้วข้างหลังเป็นไดใช่ไหมคะ เราก็เทออสโซโย ใส่ออสโซโยเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าคือการที่กลายเป็นหรือเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยเป็นอดีตใช่ไหมคะ เราก็ใช้รูป อดีตไปเลยนะคะ เทออสโซโยหรือเทสโซโยเทเอสโซโย แล้วก็สามารถใช้เป็นเชื่อมได้ด้วยนะคะ ดังนั้นเทออซอก็ได้ แล้วก็เอาประโยคหลังมาตามนะ โอเค เรามาดูเยมุนกันดีกว่านะคะ ตัวอย่างนะคะ คากับนาเขาคุยกันว่ายังไง เจซึนชี 왜 짐을 싸고 있어요 คุณเจสัน ทำไม เก็บของล่ะคะ 이사 가요 ย้ายเหรอคะ 네 싸고 좋은 집을 구해서 이사 가게 되었어요 ก็คือว่าครับ 싸고 좋은 집 ก็คือว่า บ้านนะคะ หากูเฮซอนะคะ หาบ้านที่ถูกและดีนะคะ ก็เลย นะคะ ก็เลยได้ย้าย ครับนะคะ นั่นเอง เนาะ ต่อไป 장사가 안 돼서 가게 문은 닫게 되었어요 กิจการ 장사แปลว่ากิจการ นะคะ 안 돼서ไม่ดี ไม่ได้ ไปไม่ได้ดี ไม่รอด นั่นเองนะคะ ก็ 가게 문은นะคะ ประตูของร้าน หรือเรียกว่ากิจการของร้านนะคะ 닫게 되었어요 ก็คือกลายเป็น ได้ปิด กิจการนั่นเองนะคะ ต่อไป 이번 새로운 회사에 들어가게 되어서 정말 기쁩니다 ครั้งนี้ ได้เข้าทำงานที่บริษัทใหม่ นะคะ 들어가게 되어서 ได้เข้าทำงานที่บริษัทใหม่ ก็เลยมีความสุขมาก มีความปิติมาก ดีใจมากนั่นเองนะคะ ก็เลยดีใจมาก ก็คือครั้งนี้ได้ เข้าทำงานที่บริษัทใหม่ก็เลยดีใจมากนะคะ ต่อไปมาดู มารีเซลกับคิมยองอุกนะคะ มารีเซลถามว่า 두 분은 처음에 어떻게 만나셨어요? ทั้งสองท่านนะคะ ครั้งแรกพบกันได้ยังไง ถามประมาณนี้นะคะ คิมยองอุกก็ตอบว่า 친한 친구 소개로 นะคะ โดยการแนะนำ จากเพื่อนสนิท ทำให้ได้กลายเป็นพบกัน นั่นเองนะคะ ประมาณนี้เนาะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เขามีตัวอย่าง2ฝั่งนะคะ3ตัวอย่าง3ชุดนะคะ ก็จะมีชื่อคน มี한국에 오기 전에 한국에 온 후นะคะ คือหลังมาก่อนมาเกาหลีแล้วก็หลังจากที่มาเกาหลีเรียบร้อยนะคะ ก็ตรงกับชีวิตของคุณแม่บ้านทั้งหลายนะคะ โอเค มาดูข้อที่1เลยนะคะ เขาบอกว่านะคะ 보기와 같이 친구와 이야기해보세요 ดูตามตัวอย่างแล้วลองคุยกับเพื่อนดูนั่นเองนะคะ ตรงนี้คุณครูจะลองดูตัวอย่างก่อนเนาะ ตัวอย่างอันเจล่า มีคนถามอันเจล่าว่า อันเจล่า씨는 한국에 와서 달라진 게 있어요? คุณอันเจล่ามาเกาหลีแล้วมีสิ่งที่เปลี่ยนไปหรือเปล่านะคะ มาเกาหลีแล้ว มีสิ่งที่เปลี่ยนไป หรือเปล่า คะ ดังนั้นอันเจล่าก็เลยบอกว่ายังไงคะ 고향에서는 ก่อนมาเกาหลี 고향에서는 매운 음식을 못 먹었는데 ก่อนมาเกาหลีทานอาหารเผ็ด ไม่ได้นะคะ ใช้อึนเดนึนเดเชื่อมในที่นี้ แต่ถ้าว่า 매운 음식을 잘 먹었다, 잘 먹다. 어떻게 한국에 온 후 นะคะ 이제 เปลี่ยนว่า ตอนนี้นะคะ 매운 음식을 잘 먹게 되었어요. ได้ทานอาหารเผ็ด เป็นอย่างดี ทานอาหารเผ็ดเก่งนั่นเองนะคะ ตอนนี้กลายเป็น ทานอาหารเผ็ด เก่งค่ะ นั่นเองนะคะ เพราะว่าอาหารที่เกาหลีส่วนใหญ่เน้นเผ็ดใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่1เรามาดูกันเลยจำชีดือนะคะ ดังนั้นจำชีดือเขาก่อนและหลังนะคะ เป็นยังไง จำชีดือเนิ่นชอเนินเปลี่ยนเป็นชอเนินนะ 밤에 일찍 자다นะคะ 한국에 오기 전에 밤에 일찍 잤는데 อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ใช้ตัวเดิมก็ได้ 이제 일 때문에 공장 ก็ได้ค่ะ 공장 일 때문에 때문에 ก็คือเพราะว่าใช่ไหมคะ 공장 일 때문에 늦게 자게 되었어요 อย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปอีริงค่ะ อีริงก่อนมาเกาหลีเป็นไงคะ 한국 문화를 잘 모른데 นะคะ 모른데 한국에 와서 한국어를 공부하고 นะคะ 한국 문화를 이해 นะคะ 이해하게 이해하다 이해하게 됐어요 เพราะว่าได้เรียนภาษาเกาหลีด้วยนั่นเองนะคะ ต่อไปอไนสึค่ะ 한국의 명절 풍습 ก็คือประเพณีเกาหลี 모른다 모르는데 อย่างนี้ก็ได้ค่ะ 모른데 몰라서 ก็ได้ค่ะ 몰라서 이제 지금은 ก็ได้ค่ะ 설날과 추석에 대해 잘 알게 됐어요. 그 다음에 4번이요. เจสันค่ะ เจสันเป็นไงเจสัน คุณเจสันก็ 한국어를 한마디 ก็คือหนึ่งคำเลยนะคะ แม้แต่หนึ่งคำ 못했어요 못했는데 นะคะ 이제 요즘 지금은 한국어를 어느 정도 할 수 있다 นั่นเองนะคะ ก็คือ เมื่อก่อนเนี้ยแม้แต่คำเดียวภาษาเกาหลีก็ไม่รู้เลยนะคะ ตอนนี้รู้แล้วนั่นเองค่ะ어느 정도 할 수 있 하게 됐다 อย่างนี้ก็ได้ค่ะนะคะ 할 수 있게 되다 할 수 있게 되었다 นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือใช้문법หรือไวยากรณ์ 게 되다 นั่นเองนะคะ มีความเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะคะ ข้อที่2เขาบอกว่า 여러분이 한국 생활을 하면서 달라진 점에 대해 이야기해 보세요 อ๋อทุกคนมาใช้ชีวิตที่ประเทศเกาหลีแล้วมีสิ่งที่เปลี่ยนไปยังไงนะคะอย่างเพื่อนที่เรียนด้วยกันนะคะ เขาบอกว่า 한국 요리를 한국 요리를นะคะ 한국 요리 방법 หรือว่า 한국 음식 요리를 몰라서นะคะ 전혀 ก็ได้นะคะ ไม่คือแม้แต่นิดเดียว 전혀 นะคะ 전혀 몰라서 지금 다문화센터 ก็ได้ค่ะ 다문화센터에서 한국 요리를 공부นะคะ 공부하니까 นะคะ 공부해서 한국 알게นะคะ 알게 되었어요 อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ต่อไป 한국นะคะ 드라마 한국 역사ก็ได้ค่ะ เอาคำว่า한국 역사 ประวัติศาสตร์เกาหลี 한국 역사는 몰라요นะคะ 잘 몰라서 지금은 한국어를 공부하고 점점 알게 됐어요 อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ก็คือประมาณว่าตอนนี้เริ่มรู้จักขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองนะคะ 알게 되었어요 단어장에서นะคะ ตอนนี้คำศัพท์ก็คือพุ่งสืบก็คือจารีตประเพณีนั่นเองนะคะ โอเค ตรงนี้ก็คือเป็น문법 뭐뭐뭐 동사 게 되다นั่นเองนะคะเดี๋ยวคลิปถัดไปก็จะเป็น문법ของบทที่ 13 นะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ